โอเคด้วยนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่รักทุกคนกันด้วยเลยนั่นเองนี้ครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับนัสรันวงการนั่นเองนี่ครับผมก็สำหรับในคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการนะครับจัดอันดับนะครับ10 อันดับตัวละครใน Ranger นะครับที่มีราคาเนี่ย แพงที่สุดในเกมนั่นเองนะครับโดยอ้างอิงจาก ความเก่าของมันแล้วก็ความ rare แล้วก็แบบหลายๆอย่างของมันนั่นเองที่ทำให้มันแพงนั่นเองนะครับโดย 10 ตัวละครเนี้ยเนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับ ฝากท่านผู้ชมเนี่ยก่อนที่เราไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์นิดนึงนั่นเองนะครับผมโอเคกด sub กดกระดิ่งด้วยไปติดตามเพจกันด้วยนะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าใน 10 ตัวเนี้ยจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับโอเคก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม โอเคนะครับเรามาดูอันดับที่ 10 กันก่อนเลยนั่นเองนะครับอันดับที่ 10เนี่ยผมขอยกให้ตัวนี้เป็นตัวของเมลิโอดัสนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ เป็นติ่งเมลิโอดัสเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับที่ให้อันดับท้ายๆขนาดนี้จริงๆก็คือเมลิโอดัสเนี่ยมันยังใช้งานได้นะครับในลีกต่ำๆนั่นเองนะครับไม่ได้แบบสูงจนถึงขั้นตำนานแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็โดน nerf ไปเยอะโดนปรับไปเยอะนั่นเองนะครับทำให้เมลิโอดัสเนี่ยมีความแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ กากลงนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้จริงๆมันก็ยังเท่นะสำหรับบางคนเนี่ยบางคนนี่ยังขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 400-500ยังมีนะเอาจริงๆมันตกมาจากแต่ก่อนก็เยอะนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวที่ยังมีราคาอยู่นั่นเองนะครับหลังจากที่ผมได้ไปดูในตลาดมานั่นเองนะครับก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นั่นเองนะครับแต่ไม่ได้แบบโหดมากอะไรมากอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับก็ drop ลงตามกาลเวลานะครับผมโอเคสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับเมลิโอดัสก็ skill ของมันนั่นเองนะครับจะเป็นการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูนั่นเองนะครับทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็สร้างความเสียหายส่วน skill 2นะครับจะเป็น skill buff นั่นเองนะครับผมซึ่งเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็นะครับประมาณนี้เลยนะครับเพิ่มอัตราการหลบทักษะนะครับแล้วก็เพิ่ม อัตราการตั้งทักษะนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ buff ดีแล้วก็ skill ค่อนข้างใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับเมลิโอดัสนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 9 เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับลำดับที่ 9 นั่นเองนะครับขอยกให้ตัวชินโนสุเกะนะครับชินจังนั่นเองนะครับเป็นตัวนะครับลำดับที่ 9 นั่นเองนะครับโดยนะครับ collabo นี้เป็น collabo แรกนะครับที่ได้มีการนำ เจ้าตัวเพิ่มแร่ 1,000 นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็น collabo แรกที่ทำแบบ ให้เราเนี่ยได้หัวร้อนกันในทุกวันนี้นั่นเองนะครับโดยการเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยมันเป็น skill ที่หัวร้อนมากๆและปัจจุบันเนี่ยมีตัวแบบเพิ่มแร่อย่างนี้มาเยอะมากๆนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยเล่นไปพร้อมกับการแบกแร่ไป 1,000 แบบไม่ใช่ 1,000 นะหลายพันอยู่นะครับ <laughs> นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ skill แรกของมันนะครับก็จะเพิ่มอัตราการติดครินะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการติด critical นั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเนาะส่วน skill ที่2นะครับจะเป็น skill damage นะครับโดยยกเลิกทักษะอมตะแล้วก็ยกเลิกผล buff ของศัตรูนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000 สำหรับ collabo นี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าความโหดของมันเนี่ยเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าชินจังนะสำหรับใครที่บางคนยังบอกว่าชินจังมันไม่ติดลีกตำนานแล้วจริงๆมันก็ ไม่ติดแล้วนะครับไม่ค่อยเห็นแล้วตำนานเขาใช้กันแต่ว่า ลีกนะครับล่างๆตำนานเนี่ยก็ยังเจออยู่นะครับโดยชินจังเนี่ยยังเป็นตัวที่สำหรับผมนะถือว่าโกงอยู่นะครับแล้วก็ราคาตลาดเนี่ยยังถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ไม่ได้ตกอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าตัวมันจะออกมานานแล้วก็เถอะนะครับผมประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวชินจังนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับอันดับที่8นะครับผม สำหรับอันดับที่8นะครับตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมเจสสิก้านั่นเองนะครับสำหรับใครที่ เล่นมานานอันนี้น่าจะรู้นะครับเป็น collabo เอ้ยเป็น <laughs> collabo อะไรละแสงมืดนะครับแสงมืดตัวที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับครบเครื่องทุกด้านเลยนั่นเองนะครับเอาจริงๆตัวเนี้ย นะครับมันเป็นตัวที่ทำมาแบบ perfect แน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะโดย skill แรกของมันนะก็จะเป็นการอัญเชิญคนตายนั่นเองนะครับหรือจะเป็นการยกเลิกนะครับภาวะอมตะของศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,600 นะครับแล้วก็รวมทั้งลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 60% นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า skill นี้เป็น skill damage นั่นเองนะครับเป็น skill damage ที่ค่อนข้างแรงแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับจะเป็น การนะครับสร้าง barrier นะครับฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่อง ก็บอกได้เลยว่ามีตัวนี้แค่ตัวเดียวเนี่ยมันจัดการให้เราหมดทั้งทีมเลยนั่นเองนะครับทั้งลบผลลัพธ์ทั้งทำ damage ทั้งทำเกาะทั้งฟื้นฟูชีวิต ขาดอย่างเดียวคือแม่งขาดแบบ ไอเลวิ่งไวอะ buff วิ่งแล้วอะตัวนี้ถ้ามี buff วิ่งก็คือโกงแล้วล่ะ OP เกินไปละแถมยังมี skill นะครับขัดขวางกองทัพนะครับของศัตรูนั่นเองหรือว่าแร่ combo ไม่ใช่แร่หนืดดิใช่ปะตัวหนืด combo ตัวหนืดนะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเจสสิก้าเนี่ยบอกได้เลยว่าครบเครื่องขนาดนี้แต่ว่ายังอยู่ในระดับนี้ได้ก็ถือว่า ไม่รู้ดิมันสมเหตุสมผลปะวะมันเป็นความคิดของผมนะจริงๆอ่ะแต่ตัวนี้ก็ ราคาไม่ค่อยนั่นแหละนะครับหลังจากที่ดูในกลุ่มมาแล้วราคาก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายขนาดนั้นนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนั่นเองนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตัวไปเลยนะครับตัวที่7นั่นเองนะครับ สำหรับอันดับที่7นะครับผมขอยกให้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามากันในเดือนนี้นะครับก็เป็น FS เอเลนนั่นเองนะครับหรือเป็นFinal Season เอเลนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นเอเลนร่างสุดท้ายนั่นเองนะครับหรือว่าร่างภาคจบนั่นเองนะครับมีอย่างนี้ด้วยนะนะครับเกมก็สรรหาทำจริงๆ สำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่มาใหม่นะครับแล้วก็เห็นราคาตลาดแล้วว่ามันก็โอเคนะมีราคาตลาดที่ค่อนข้างดีก็เลยเอามาติดอันดับที่7นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ skill แรกเป็น skill damage นั่นเองนะครับเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูนะครับยกเลิกทักษะอมตะแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ 3,600% นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ เอาจริงอ่ะผมไปได้ไปดูรีวิวมาแล้วนะก็ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างรับ damage ได้เยอะนั่นเองนะครับถึกทนนานนั่นเองนะครับเอางี้ดีกว่านะครับส่วน skill ที่2นะครับกลายเป็นของแข็ง เย้อะไรวะเนี่ย ก็เป็นการสร้าง barrier นะครับในพื้นที่นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มอัตราการหลบทักษะนะครับ ก็เป็นของแข็งนะของแข็งแข็งหน่อยนะครับผม แล้วก็เป็น skill นะครับหยุดการปฏิบัติการชั่วคราวนั่นเองนะครับ พร้อมกับ skill ของ9ดาวที่สามารถหาได้อีกเช่นเคยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว FS เอเลนนะครับ หรือเป็น Final เอเลนนั่นเองนะครับ สามารถกลายเป็นของแข็งได้นั่นเองนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็ ผมไม่เคยรู้เลยนะว่า skill มันเป็นชื่ออย่างเงี้ย ผมเพิ่งมาเคยเห็นนะจริงๆผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่าตัวนี้มันจะโหดหรือไม่โหดเพราะว่าเห็น skill มันเหมือนเดิมก็เลยคิดว่ามันไม่โหดละแต่จริงๆมันเป็นตัวที่รับ damage ได้ดีมากๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถ้ายิ่งคู่กับเกียร์ใหม่ใน collabo เดือนนี้ด้วยเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่แบบมหากาพย์ความโกงเลยนั่นเองนะครับกล้าการันตีเลยว่าโคตรมหาโคตรโกงเลยนะนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวที่ 6 นั่นเองนะครับ อันดับที่ 6 นั่นเองนะครับ ขอยกให้ตัวเอลซ่านะครับ เป็นผู้ครองอันดับนี้ไว้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เคยครองอันดับดีๆมาตอนนี้ก็คืออาจจะตกมาบ้างนั่นเองนะครับ โดยมีบากิแย่งไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ spoil นะนะครับ ก็นะครับสำหรับเจ้าตัวเอลซ่าเนี่ยคงไม่ต้องอธิบายมากนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นมานะครับสำหรับคนที่มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์นั่นเองนะครับหรือว่าผู้เล่นที่เล่นมานานเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าความสามารถมันเป็นอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับตัวนี้เคยฮิตฮอตมากนะครับเมื่อสมัยนานมาแล้วนั่นเองนะครับแต่สมัยนี้ก็ยังฮิตฮอตเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ไม่มีรี skill เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับรองจากบากินั่นเองนะครับที่ถือว่าดีใช้ได้นั่นเองนะครับโดย skill หลักๆของมันนะครับก็ skill แรกนะครับ reset อัตรานะครับการรอเวลาของพรรคพวกนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้ทักษะนะครับก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ครบเครื่องนะสำหรับการรี skill เนี่ยตัวนี้คือเป็นที่1เลยอะคือแบบสำหรับผมนะตัวนี้คือที่1ของการรี skill เลยนะครับ skill รี skill ของมันเนี่ยคือว่าเป็น skill ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับเป็น skill damage นะครับยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่นะครับแล้วก็นะครับลดความสร้างความเสียหาย 3,000% นะครับ ก็สำหรับตัวนี้ไม่มีความสามารถพิเศษเสริมอะไรนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ดีใช้ได้นั่นเองนะครับถึงแม้จะ combo กับ ความสามารถไม่ได้แต่ก็เป็นตัวที่ดีเลยนะครับก็ติดตำนานเหมือนกันตัวนี้นะครับบางทีมยังใช้อยู่นั่นเองนะครับผมโอเคนะสำหรับเจ้าตัวเอลซ่านั่นเองนะครับตัวที่ทุกคนมีเนี่ย ID ก็จะแพงแน่นอนนะครับรี skill ส่วนใหญ่ถ้ามีเนี่ยทีมจะแพงขึ้นนะครับก็ บอกได้เลยว่าสำหรับใครไม่มีเนี่ยควรมีไว้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่เท่าไหร่ ไม่รู้แต่เราดูตัวต่อไปเลยนะครับผมโอเค โอเคนะครับสำหรับอันดับที่5เนี่ยขอยกให้นะครับบาวนักร้องนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือตัวที่ค่อนข้างเป็นแสงนะครับที่โหดตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับสำหรับ เจ้าตัวแสงทั้งหมดที่มีมานั่นเองนะครับโดยนะครับตัวนี้ก็มีจุดเด่นนั่นเองนะครับมีความสามารถที่ทำให้ทีมที่มาเจอนะครับ PVP ของคุณสำหรับคุณคนที่มีเจ้าตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับในทีมป้องกันนะก็จะทำให้ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหัวร้อนกันได้นั่นเองนะครับเพราะว่า skill ตัวนี้เนี่ยมันแรงมากๆนะครับโดย skill แรกของมันเนี่ยก็คือ Death Metal นั่นเองนะครับก็คือการยกเลิกทักษะอมตะยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะครับหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะโดย skill ที่2ของมันก็คือการนะครับ buff นะเพิ่มอัตราการหลบทักษะเพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับก็ ตัวนี้สามารถใช้ใน combo ตัดแร่ได้ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวที่โกงเลยนะครับและแถมทั้งต้านนะครับ ทักษะนะครับการเย้ายวนได้ด้วยนั่นเองนะครับหรือลำนำนั่นเองนะก็ นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับก็คือการต่อต้านหลงเสน่ห์นั่นแหละนะครับผมก็ทำนองนั้นแหละนะ ก็แถมยังมี9ดาวด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีเนี่ยก็นะครับผมควรนะครับจะปั้น max เลยนะครับแล้วก็ทำ9ดาวนั่นเองนะครับก็ตัวนี้ปั้นไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับความสามารถของมัน damage ของมันเนี่ยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวที่4อันดับที่4นะครับผมก็ขอยกให้ของเอมิเลียนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ เป็นตัวที่มาใหม่แล้วกันเป็น collabo ใหม่ๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าเป็น ตัวที่ค่อนข้างโกงโดย skill แรกนะครับยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% นะครับส่วน skill 2 skill buff นะครับเพิ่มอัตราการต้านทักษะเพิ่มอัตราการหลบทักษะแล้วก็ฟื้นฟูนะครับพลังชีวิตในพื้นที่นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่โกงใช้ได้นะครับเป็นค่าแฝงเนาะที่โกงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ติดตำนานไปแล้วนะครับผมโอเคแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ ถามว่าความโกงมันอยู่ที่ไหนผมขอไม่พูดแล้วกันเจ็บคอแล้วสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่โกงมากๆและทำให้นี่แหละครับเหตุผลที่ทำให้มันราคาแพงนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะโอเคนะครับผมก็เป็นตัวที่แบกทีมค่อนข้างโหดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวเอมิเลียนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวที่3โอเคนะครับอันดับที่3นั่นเองนะครับก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าเป็นตัวฮันมาบักกิแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างอยู่สูงพอสมควรนะครับสำหรับใครที่มีติด ID ไว้แล้วมีตัวอื่นๆที่มันรองรับเนี่ยก็คือจะเป็น ID ที่สวยมากๆเพราะว่าตัวนี้ skill มันครบเครื่องนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ นะครับโดย skill มันเนี่ยก็จะเป็นการยกเลิกความอมตะของศัตรูนะครับสร้างความเสียหายนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักนะครับเป็น skill แรกนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า skill โจมตีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม แล้วก็คือ skill ที่2นะครับจะเป็น skill buff โดยการสร้าง barrier นะครับในพื้นที่เนาะแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะเพิ่มพลังโจมตีพูดผิดแล้วก็ reset นะครับเวลาเราทักษะของพวก ranger ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ skill นะครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับโดยความสามารถติดตัวเนี่ยยังใช้เป็นการเพิ่มแร่นะครับ2นั่นเองนะครับก็คือจะเพิ่มแร่1,000นั่นเองนะครับแล้วยังมีความสามารถของ9ดาวด้วยนั่นเองนะครับสามารถ เพิ่มความสามารถได้นั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่ครบเครื่องแน่นอนนะสำหรับเจ้าตัวนี้เอาจริงๆผมถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีก็บอกได้เลยว่าทีมของคุณเนี่ยแพงแน่นอนนะครับโดยเฉพาะบากิตัวเดียวเนี่ยก็ ตีไปเลยมั้งว่าดีคุณเพิ่มไปสัก100 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันดีจริงๆนะสำหรับเจ้าตัวฮันมาบากินะสำหรับใครที่มีเนี่ยก็บอกได้เลยว่าดีคุณโหดแน่นอนโหดมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะนะครับปั้นง่ายแล้วก็เล่นง่ายนะครับตัวมันแบกมันเองได้นั่นเองนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวฮันมาบากินั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปเลยอันดับที่2โอเคนะครับผมอันดับที่2นะครับก็ต้องยกให้ตัวของฟีนิกซ์นะครับหรือว่าเป็นพนายนะครับผมฟีนิกซ์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ แต่ก่อนสมัยก่อนจริงๆก็ไม่ได้นานมากแล้วนะครับก็เคยติดอันดับติดตำนานมาแล้วนะครับตัวนี้ก็คือตำนานใช้หลายคนนั่นเองนะครับ โดยใช้แบบกับโดยใช้คู่กับเกียร์นะครับอัตราโดนแน่นอนของทักษะนั่นเองนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยโหดแน่นอนนะครับสำหรับใครที่มีเนี่ยก็บอกได้เลยว่าไอเดียของคุณมีราคานั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่หาค่อนข้างยากแล้วก็ราคาแพงนั่นเองนะครับโดย skill ของมันเนี่ยก็จะมีการนะครับลดพลังโจมตีของศัตรูแล้วก็นะครับผมยกเลิกทักษะอมตะนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 1,500% นะครับผมโอเคนะแล้วก็จะเป็น skill 2นะครับที่เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับก็คือชะงักนะครับลดอัตราการหลบทักษะแล้วก็สร้างความเสียหายไอเนี้ยคือโกงมากๆโดยใช้แบบคือสมมติว่าถ้าเราใช้กับ เกียร์นะครับอัตราการโดนทักษะแน่นอนเนี่ยพวกดาบคิมุจิอะไรพวกเนี้ย <laughs> มันก็จะโดนแน่นอนแล้วมันก็จะแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะจริงๆก็คือใช้กับเงาแหละพูดไปเล่นไป นะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวทนายนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีก็บอกเลยว่า ID แพงแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปอันดับที่1นั่นเองนะครับ สำหรับตัวที่1นะครับผมก็ขอยกให้ตัวนี้เลยนะครับเรสนั่นเองนะครับเป็นตัวที่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีจริงๆหรือเปล่านะครับก็คือไม่เคยเห็น ID ไหนที่มีเรสมาก่อนจริงๆผมเคยเห็นแค่หนึ่งครั้งในชีวิตของผมเขาเคยโพสต์ในขายในกลุ่มนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแปลกมากๆนะครับโดยไม่มีทักษะอะไรเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็น ตัวที่ไม่มีทักษะอะไรเลยนะครับไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไรนั่นเองนะครับตัวนี้นะก็เหมือนจะเป็นตัวที่เก่ามากมาแล้วเก่าแบบเก่าเก่าเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีพวกความ ความเร็วโจมตีเร็วแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วมากนั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่น่าจะใช้แบบว่าแบบสมัยก่อนอะเนาะ Line Ranger เมื่อนานมาแล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอกแบบอาจจะไม่มีอะไรมากตอนนั้นนะเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็เลยใส่มานั่นเองนะครับโดยตัวนี้ก็ไม่มี skill อะไรเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเลสเนาะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากหาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าอย่าหาเลยครับมันหาไม่เจอแน่นอน เขาคงไม่มีใครมาขายหรอกนะนะครับสำหรับใครที่อยากหาเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบ collabo นี้จริงๆอาจจะมาซื้อได้นะครับ แล้วก็แถมนะครับแถมเลย ตัวนี้นะครับจะอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับจะเป็นเพื่อนๆกันเลยนั่นเองนะครับชักนั่นเองนะครับเหมือนกันไม่ค่อยมีนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ อีกตัวนี่ตัวนี้นะครับ หาไม่เจอนะครับผมจริงๆผมจำได้อยู่ว่า สมัยที่ผมเล่นนานมาแล้วอ่ะผมทันอยู่นะเจ้าตัวเนี้ย นะครับทันอยู่นะผมเล่นตั้งนานแล้วนะครับ Ranger เนี่ยเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยนะก็ยังถือว่าทันอยู่นะเจ้า collabo พวกเนี้ย นะครับก็ไม่เจอเหมือนกันไม่เคยเห็นนะครับว่าใครมีเจ้าตัวนี้นั่นเองนะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ rare แน่นอนนะครับ แล้วนะครับสำหรับใครที่มีเนี่ยเอามาขายให้ผมได้นะเดี๋ยวผมเผื่อซื้อไปเอาแบบ ซื้อไปเป็นบุญตานะเก็บไว้นะครับไม่ <laughs> สำหรับใครที่มีมาขายให้ผมได้นะแบบที่อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับสำหรับใครที่มีนะฝากด้วยนะครับประมาณนี้นะสำหรับเจ้าอันดับที่1ผมขอให้ยกให้3ตัวนี้นั่นเองนะครับจริงๆมันมีตัวอีกเยอะมากที่ผมแบบว่ามองว่ามันค่อนข้างหายากและราคาแพงนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวเก่าๆนะครับเป็น collabo ที่มารอบเดียวนะเป็น limited นั่นเองนะครับส่วนใหญ่เนาะแสงมืดจะไม่ค่อยติดคลิปนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเพราะว่าแสงมืดมันมาบ่อยนะครับมันมาได้ทุกเดือนมันไม่ใช่ตัว rare นะครับแสงมืดนะ นะครับแต่ collabo เนี่ยหายแล้วคือหายเลยนะครับไม่สามารถเปิดได้ทุกทางนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับเจ้า ตัว10ตัวที่ผมได้จัดอันดับมาจริงๆอันนี้ก็เป็นความคิดของผมด้วยแหละส่วนใหญ่นะที่ผมได้ จากประสบการณ์นะครับที่อยู่ในวงการ Ranger มา อย่างยาวนานนะก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับจริงๆผมเล่นเกมนี้มานานมากนะครับตั้งแต่เด็กเลยนั่นเองนะครับ จนโต <laughs> 10 กว่าปีมั้งไม่ถึง นะครับก็ประมาณนี้นะก็สำหรับ10ตัวละครนะครับเป็นอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ10ตัวละครเหล่านี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมมีตัวไหนกันบ้างนั่นเองนะครับก็เม้นต์กันได้นั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่ มี ID นะครับที่มีตัวพวกนี้นั่นเองนะครับสามารถเอามาขายผมได้นั่นเองนะครับโดยผมจะให้ราคาที่ดีนะครับนะก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากฝากขายรหัสนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับฝากขายรหัสฟรีนะครับแล้วก็ รับซื้อรหัสราคาร้อนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีเบอร์นะครับก็รอแจกรหัสก่อนเดี๋ยวแจกท้ายปีนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากได้ดีนะครับ ใครที่อยากขายดีก็มาขายกับผมได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรมากแล้วครับผมก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม